ถึงกระผมนายอาทิตย์ทองพิมพ์เกษตรอำเภอศรีราชา ในนามของคณะกรรมการจัดงาน เพื่อก่อให้เกิดรายได้ในกิจการการศึกษา ซึ่งผลผลิตจะมีผลโตกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังตราบเท่าทุกวันนี้ อำเภอศรีราชา
น้องสื่อมวลชนตลอดจนเห็นชุดเทาๆนี่อสมนั่นเนาะใส่ชุดเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับพี่น้องอสมประธานผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านธวัชชัยศรีทองท่านมีความตั้งใจท่านมีความมุ่งมั่นศรีราชาและก็จังหวัดชลบุรี ให้คงรักษาไว้ซึ่งวิถีทางการเกษตรรถศรีราชาแล้ว วันนี้เรายังมีพืชผลทางการเกษตร
สี่ สาม สอง หนึ่ง ประหยัด เริ่มแล้วนะครับจากวันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สำหรับงานสับปะรด หวานฉ่ำตลาดนัดพืชผลทางการเกษตร อ๋อเป็นสิบปีที่แล้วเราเป็นผู้เชิญ ครับ
ครับสำหรับ การจัดงานสับปะรดหวานฉ่ำตลาดนัดพืชผลทางการเกษตรของจังหวัดชลบุรีในวันนี้นะครับก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านธวัชชัยศรีทองท่านมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะให้มีการจัดตลาดนัดสินค้าทางการเกษตร สำหรับเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ของอำเภอศรีราชา เราจะคุ้นเคยว่าอำเภอศรีราชาของเราจังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางด้านอุตสาหกรรมและการบริการและนอกจากนั้นนะครับความดั้งเดิมวิถีชีวิตดั้งเดิมของเราเราเป็นสังคมเกษตรกรรมแล้วก็หลายพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีหลายอำเภอนะครับก็ยังเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นการมีตลาดนัดทางการเกษตรเพื่อเกษตรกรรายย่อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่องทางหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะครับกระจายรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรรมนะครับวันนี้ก็การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยนะครับมีบูธของพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดไม่ว่าจะเป็นพืชผักทางการเกษตรทั้งในอำเภอศรีราชาแล้วก็ต่างอำเภอในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยมากกว่า สี่สิบ ล้านนะครับเราก็จะได้เห็นถึงวิถีถึงการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องเรานะครับในในกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยและนอกจากนั้นนะครับอำเภอศรีราชาเนี่ยก็เป็น ที่ตั้งของพี่น้องอาที่ทำงานในภาคของแรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะได้มารับรู้รับทราบถึงวิถีดั้งเดิมนะครับของอำเภอศรีราชาของจังหวัดชลบุรี เรามีการในงานนี้เรามีการโชว์แปลงนาผืนสุดท้ายในพื้นที่อำเภอศรีราชา ก็ได้เห็นถึงวิถีของชาวนาวิถีของการทำนา และเราก็มุ่งหวังให้เกิดความห่วงหาเพื่ออาทรกันความสัมพันธ์ในเชิงของสังคมเกษตรที่ดั้งเดิมที่มีความเป็นอยู่ที่มีความเป็นเรียบง่ายและก็ฉันมิตรครับผม
ไฮไลท์ของงานนะคะ
ไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกครับไฮไลท์เรามีอยู่สามส่วนหลักๆ ส่วนแรกนะครับ ก็อย่างที่นำเรียนไปว่าจะเป็นการออกบูธของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดชลบุรี ประการที่สองนะครับ เรามีแปลงนาผืนสุดท้ายของพื้นที่อำเภอศรีราชานะครับ ที่เทศบาลนครแหลมฉบัง ก็จะมีประเพณีเกี่ยวข้าวเป็นแปลงนาที่เราอนุรักษ์ไว้ อันนี้เราอยากเผยแพร่
พิธีกรนะครับ
ให้กับ นะครับอยากเผยแพร่ให้กับ
สมมติว่า นะครับ
คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ศรีราชาของเรานะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆเข้ามาด้วย
ด้านเวทีตรงนี้เป็นบทหนึ่งนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ
ด้วย
สุดท้ายเราก็ยังมีการประกวดสิ่งที่เรียกว่า Master Chef นะครับ ซึ่ง Master Chef ในครั้งนี้ก็เอาผลิตภัณฑ์พืชผลทางการเกษตรซอสพริกศรีราชาของดีต่างๆเนี่ยมาประกอบ แล้วเราก็เอานักเรียนนะครับ นักเรียนจากโรงเรียนดังๆ จากอาชีวะนะครับห้าโรงสิบโรงนะครับ มาร่วมกันแข่งขันนะครับ ทั้งรุ่นเยาวชน แล้วก็รุ่นประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ ก็เข้ามาแข่งขันกันก็จะได้เกิดการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็เกิดความตระหนักถึงความดั้งเดิมของจังหวัดชลบุรีของเราครับ ครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของจังหวัดชลบุรี แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ก็เชิญชวนมาเที่ยวงานสับปะรดหวานฉ่ำนะครับ ตลาดนัดพืชผลทางการเกษตร เพื่อเกษตรกรรายย่อยของจังหวัดชลบุรีของเรานะครับ ท่านมาใช้จ่ายในงานนี้เนี่ยนะครับ ก็จะกระจายรายได้ให้กับเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนนะครับ และได้มาดูวิถีเกษตรพืชผลทางการเกษตรของอำเภอศรีราชาและของจังหวัดชลบุรีครับ